เคล็ดลับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือบักแตงโม
175
175นะครับหน่วยสีชมพูหรือสีแดงครับ
สีแดงสีแดง
สีแดงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวจะไปปาดสู่พ่อแม่พี่น้องกินนะครับ เดี๋ยวเขาสิตามไปเบิงนะครับ
เป็นสายพันธุ์ใหม่ที่นำมาปลูก
โอ้สายพันธุ์ใหม่นะครับลูกนี้หนักประมาณ3 ถึง 5 กิโลได้นะครับหนักอยู่ นะครับหนัก
เอาเลยค่ะ
สุกเกินหรอกผลห้ามหมด
อืม
ครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ตอนนี้
แมนแมน
แม่เพิ่น กำลังสีโซ่นะครับมือสังหารนะครับมือมีดนะครับมือมีดนะครับ โซ่พี่โซ่น้องเบิงนะครับ บักแตงตัวนี้มันพันธุ์หยังก่อนครับลุงบุ๋มครับ
ไอ้175
175จะสีเหลืองนี่ครับสีเหลืองพันธุ์หยังก่อน
ไอ้ตัวนี้เป็น ของตาเครื่องบิน
ตาเครื่องบินนะครับบ้านน้ำผึ้งเนาะ
แมน
อันเดี๋ยวให้แม่เพิ่นเปิดให้เบิ่งเพิ่นพาเลยนะครับ
ของเจียใจตัวนี้
อ๋อ มือเมียดนะครับลงเมียดไปแล้ว กินอยู่ในหัวในสวนโอ้ย
โอ้อันนี้
ตัวนี้ว้าวนะครับ เป็นตะวันซ่อนนะครับ ตัวนี้
เออตัวนี้สดสด ของสดแห้ง ตัวนี้ขึ้น175ของ 3A
ครับ
มันเป็นพันธุ์ใหม่ผมก็เลย เอามาลองเบิ่งผมก็บ่ทันได้กินเบิ่งดอก
ครับ ขอบคุณครับผม
ทั้งน้ำผึ้งหรือทั้ง 3A นี่ของ175นี่ผมบ่ได้ลองกินเด้
โอ้บ้านเนี่ยโอ้ลุงผมต้องลองแล้วล่ะครับหวานนะครับ <laughs> เจ้าของสวนบ้านได้ลองนะครับ
เพราะว่าผมทดลองผมเอาสายพันธุ์มาทดลองนะครับ
ครับพ่อแม่พี่น้องครับตอนนี้นะครับบักแตงโมอยู่กับผมนี่คือสองสายพันธุ์นะครับ อันนึงคือสีเหลือง อันนึงคือสีแดงนะครับ อยู่ในสวนของลุงบุ๋มนะครับ ผมสีลองชิมจริงๆผมชิมแล้วนะครับ สีส้มบ่แม่นสีเหลืองครับเพิ่นมาพันธุ์สายน้ำผึ้งนะครับเด้อ หวานแบบฉ่ำๆครับ รสน้ำผึ้ง <laughs> นี่นะครับ ต่อไปคือสีแดง สีแดงพันธุ์หยังก่อนครับลุงบุ๋มครับ17เท่าไหร่ก่อน
175
175นะครับ
สายพันธุ์ใหม่
ตัวนี้ก็ เป็นแบบดั้งเดิมครับ เป็นแบบหวานๆแบบแตงโม original นะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นแตงโม เหมือนว่ากินแตงโมอีหลีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ จะได้ความแตกต่างว่าหวานแบบฉ่ำๆมันสิบ่ค่อยคือแตงโมปานใดนะครับ แต่ว่าอันนี้คือสีแดงนี่คือเป็นรสชาติของแตงโมเลยล่ะ แล้วแต่ผู้มักเด้อครับเด้อ
อันนี้คือความหวานนี่ เราต้องไปเก็บซะก่อน ครับมันสิมาใหม่
จริงๆต้องไปบ่มอีกก่อนแม่นบ่ครับ
แมนอันนี้คือสดสดนี่สิออกส้มเปรี้ยวนิดนึง
เปรี้ยวนิดนึงเนาะ
แมนแมน
นะครับแม่นความลุงบุ๋มแม่นความลุงแม่นความเจ้าของสวนนะครับแต่ว่าแม่นความเล่านะครับ
มันแมนบ่
แต่ว่าตัวนี้รู้สึกว่าฉ่ำแล้วนะครับรู้สึกว่าฉ่ำแล้วหวานแล้วนะครับ
เจ้าของสวนนี่เฮ็ดมาเบิดเลยเด้